สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของ <coughs> มุมภายในวงกลมนะครับ มุมภายในวงกลม ซึ่งโจทย์ของคลิปนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่อยู่ในวงกลมนะครับ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่อยู่ในวงกลม ซึ่งโจทย์นั้นให้มาบอกว่านะครับ โจทย์บอกว่า จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง โอ อี ตัดกับส่วนของเส้นตรง ดับเบิลยู อาร์ ที่จุด P นะครับ จากวงกลมที่กำหนดให้จงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ถ้า P O W เท่ากับ หกสิบสี่ องศา ใส่เข้าไปเลยนะครับ หกสิบสี่ องศา P O W หกสิบสี่ องศา ตรงนี้ใส่ หกสิบสี่ องศาเข้าไปครับ ใส่ หกสิบสี่ องศาเข้าไป เขียนเข้าไปในรูปเลย เพื่อให้เราจินตนาการได้ง่ายขึ้นนะครับ และ และ P E R เท่ากับ สี่สิบสอง องศา P ตรงนี้นะครับ P E R เท่ากับ สี่สิบสอง องศา เขียน สี่สิบสอง องศาลงไปครับ สี่สิบสอง องศา ตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้ เขาบอกว่าจงหาขนาดของมุม จงหาขนาดของมุม โอ พี ดับเบิลยู โอ พี ดับเบิลยู นี่คือส่วนที่เขาจะให้หานะครับ โอ พี ดับเบิลยู นี่คือส่วนที่เขาจะให้เราหาครับ อ่า ตรงนี้ครับ ส่วนที่เขาจะให้เราหา อ่า สมมุติตรงนี้เป็นมุมที่ไม่ทราบ เป็นมุม x เอาไว้นะครับ เป็นมุม x เอาไว้นะครับ คราวนี้ ก็มาพิจารณาส่วนที่เขาต้องการให้เราหาครับ คือมุม x ตรงนี้ครับ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมุมภายในวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ มุมภายในส่วนวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน มุมตรงนี้มันไม่ได้รับด้วยส่วนโค้งเดียวกันกับใครเลย เพราะมันเป็นมุมยอดที่อยู่จุดตัดที่จุด P นะครับ แต่สังเกตดูครับมุมนี้ครับ มุม โอ ดับเบิลยู พี คือมุมตรงนี้นะครับ มันรองรับด้วยส่วนโค้ง โอ อาร์ เหมือนกันกับมุม โอ อี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นมุม W ตรงนี้กับมุม E ตรงนี้จึงมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับ จึงมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้จึงเท่ากับ สี่สิบสอง องศาด้วยครับ สี่สิบสอง องศาด้วยนะครับ เขียนเข้าไปเลยนะครับ พอได้ลักษณะนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถหามุม x ได้เลย คือมุม โอ พี ดับเบิลยู ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง มุมที่เขาต้องการให้เราหาคือมุม โอ พี ดับเบิลยู โอ พี ดับเบิลยู จะเท่ากับผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั่นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบออกไปด้วยมุมที่เราทราบสองมุมนี้คือ หกสิบสี่ องศา แล้วก็ สี่สิบสอง องศา ลบออกไปเลยครับ เพราะว่า <coughs> โจทย์นั้นกำหนดมาให้แล้ว แล้วเราใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมุมภายในที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้พอลบออกมาจึงเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ องศานั่นเองนะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ องศานั่นเองนะครับ เหตุผลเขาบอกว่าเนี่ยครับ โจทย์บอกว่าพร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบนะครับ แล้วก็บอกเหตุผลเพราะ เพราะ เป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมครับ เพราะเป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งอ่าคราวนี้มาพิจารณาที่ข้อที่สองกันครับ พิจารณาที่ข้อที่สอง โจทย์ในข้อที่สองเขาบอกว่า ถ้า โอ พี เท่ากับ สองจุดแปด เซนติเมตร หา โอ พี ครับ โอ พี คือตรงนี้ครับ ถ้า โอ พี นะครับ เท่ากับ สองจุดแปด เซนติเมตร โอ พี คือตรงนี้ครับ สองจุดแปด เขียนลงไปเลยครับ สองจุดแปด เซนติเมตร นะครับ เขียนลงไปเลย และ ดับเบิลยู พี หรือว่า พี ดับเบิลยู เท่ากับ ห้าจุดหก ครับ เท่ากับ ห้าจุดหก เซนติเมตร เขียนลงไปครับตรงนี้ ห้าจุดหก เซนติเมตร อ่า มุม เอ้ยไม่ใช่ ส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งที่เขาให้มาคือนี่ครับ พี อาร์ เท่ากับ สี่จุดสอง เซนติเมตร แล้วก็ใส่ พี อาร์ เท่ากับ สี่จุดสอง ลงไปครับ สี่จุดสอง เซนติเมตร อ่า เห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นพอเราทราบแบบนี้แล้วเราก็สามารถหาคำตอบของข้อที่สองได้เลย เพราะในข้อที่สองนั้นเขาบอกว่า จงหาความยาวของ อี พี อี พี คือเส้นนี้ครับ นี่ครับ อี พี คือเส้นนี้ เส้นนี้นั้นจะยาวเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือส่วนที่โจทย์นั้นต้องการทราบนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องพิจารณาว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมชนิดใดก่อนนะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบไหนก่อน มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ จากโจทย์ของวงกลมนี้ให้มา เราจะมาสังเกตดูว่า R ตรงนี้ครับ มุม R ตรงนี้ มันรองรับด้วยส่วนโค้ง ดับเบิลยู อี หรือว่า อี ดับเบิลยู เดียวกันกับมุม O ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นมุม ดับเบิลยู โอ อี จึงเท่ากันกับมุม ดับเบิลยู อาร์ อี เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับ หกสิบสี่ องศา มุมนี้ก็ต้องเท่ากับ หกสิบสี่ องศาด้วยครับ เขียนลงไปเลยครับ เพื่อไม่ให้มันชัดเจนขึ้น เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เท่ากับ หกสิบสี่ องศา เราจะสังเกตได้ว่าว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแล้วครับ เพราะมีมุมสองมุมที่มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน นั่นคือเหตุผลนะครับ นั่นคือเหตุผล เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาด้านที่เหลือคือด้าน พี อี ตรงเนี้ยว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจึงใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนของสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ อัตราส่วนของสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั้นเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับอลองทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนที่ของสามเหลี่ยมที่คล้ายกันดูนะครับ <coughs> ในข้อที่สองนะครับ ในข้อที่สองโจทย์ในข้อที่สองนั้นเขาต้องการให้เราหาด้านนี้ครับ ด้านนี้คือด้าน อี พี หรือว่า พี อี นั่นเองว่ายาวเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ ทราบไปแล้วว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนของด้าน ที่สมในกัน มันจะมีขนาด เท่ากันนั่นเองนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ อ่าเราก็เลยใช้ความรู้ของสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนี่แหละครับเข้ามาหาความยาวของด้าน พี อี นี้นะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่สองเราจะอธิบายลักษณะนี้ครับ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ดับเบิลยู พี โอ คล้ายกันกับรูปสามเหลี่ยม อี พี อาร์ อี พี อาร์ แบบนี้นะครับ ดังนั้น ดังนั้น อัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในกันมันจึงเท่ากันด้วยนะครับ อ่ามาดูตรงนี้ครับในรูปแรกครับ เขาจะหาด้านนี้ซึ่งเป็นด้านที่ยาวนะครับ ควรที่จะเอามันไว้ข้างบนนะครับ คือคือตัวนี้ครับ อ่า เพราะฉะนั้น เอารูปที่เราทราบขึ้นก่อนครับ ห้าจุดหก กับ สองจุดแปด ก็จะได้เป็น ห้าจุดหก ต่อ สองจุดแปด นะครับ มันจะเท่ากับ พี อี หรือว่า อี พี นั่นเองนะครับ นะครับอ่า อี พี ด้านนี้ครับต่อด้านที่ทราบอีกด้านหนึ่งคือ สี่จุดสอง ด้านนี้นะครับ สี่จุดสอง อ่าคือ สี่จุดสอง ตรงนี้นะครับใส่เข้าไป นี่คือ สัดส่วน นะครับนี่คือสัดส่วนนั่นก็คือถ้าเราคูณไขว้กันนั้น มันจะเท่ากันทั้งสองข้างนั่นเองนะครับแต่เราก็ไม่คูณไขว้ครับเพราะเราต้องการหาค่าของ อี พี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงกำจัดที่ สี่จุดสอง ตรงนี้ครับ โดยการนำ สี่จุดสอง นั้นไปคูณเข้าทั้งสองข้าง สี่จุดสอง ก็จะตัดทอนกับ สี่จุดสอง ทางด้านนี้หมดไปนะครับอ่า ก็จะได้เป็น ห้าจุดหก คูณด้วย สี่จุดสอง ส่วนด้วย สองจุดแปด ตัวเดิมครับส่วนด้วย สองจุดแปด ตัวเดิมเท่ากับ เท่ากับ ส่วนของเส้นตรง อี พี นั่นเองนะครับ อพอคูณออกมาเสร็จเรียบร้อย ข้างบน ห้าจุดหก คูณกับ สี่จุดสอง ได้เป็น สองร้อย สามสิบห้า จุดสอง ส่วนด้วย สองจุดแปด ส่วนด้วย สองจุดแปด นะครับ เท่ากับส่วนของเส้นตรง อี พี นะครับเท่ากับส่วนของเส้นตรง อี พี แบบนี้ พอหารกันออกมาเสร็จเรียบร้อย ได้ แปดจุดสี่ นะครับ ได้ แปดจุดสี่ ได้แล้วครับนี่คือ ความยาวของด้าน อี พี ที่ข้อสองนั้นต้องการให้เราหา ยาว แปดจุดสี่ เซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่าเราก็ใส่เข้าไปในวงกลมเลย เท่ากับ แปดจุดสี่ นั่นเองนะครับ นั่นคือข้อที่สองนะครับนั่นคือข้อที่สองนั่นเอง ต่อไปเป็นข้อที่สามข้อสุดท้ายครับข้อที่สามนั้น โจทย์บอกว่า นักเรียนสามารถสรุปได้หรือไม่ว่า พี อาร์ คูณกับ พี ดับเบิลยู จะเท่ากับ พี โอ คูณกับ พี อี เพราะเหตุใด ข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับสรุปได้เลยครับเพราะว่าเราทำแล้วในข้อที่สองนั่นเองนะครับทุกคนสังเกตในข้อที่สองครับ นี่ พี อาร์ พี อาร์ ก็คือเส้นนี้ครับ พี อาร์ ก็คือเส้นนี้ คือ สี่จุดสอง นะครับ พี อาร์ คือ สี่จุดสอง คูณกับ พี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู คือเส้นนี้ครับก็คือ ห้าจุดหก นะครับ สี่จุดสอง คูณ ห้าจุดหก ทุกคนก็มาสังเกตตรงนี้ครับนี่ครับ สี่จุดสอง คูณ ห้าจุดหก ครับ คือเส้นคือตรงนี้ นะครับ จะเท่ากันกับเขาบอกว่าจะเท่ากันกับ พี โอ คูณกับ พี อี นี่ครับ พี โอ คือเส้นนี้ครับ สองจุดแปด คูณกับ พี อี เมื่อกี้ พี อี เราหาได้แล้วคือ แปดจุดสี่ นะครับเพราะฉะนั้น มันจึงเท่ากันนั่นเองนะครับนั่นคือเหตุผลในข้อที่สามเพราะว่าเราหาแล้วทุกอย่างเหมือนกันกับ ข้อที่สองย่อยเลยนะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่สามนี้ เราจึงสามารถตอบได้เลยครับ ว่า พี อาร์ คูณกับ พี ดับเบิลยู เท่ากันกับ พี โอ คูณกับ พี อี นะครับ เท่ากันเพราะ เท่ากัน เพราะ เป็นอัตราส่วนของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันครับเพราะ เป็น อัตราส่วน เป็นอัตราส่วน ของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน อ่านี่คือ ข้อที่สามครับทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเรานำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ รูปสามเหลี่ยมเกี่ยวกับเรื่องของมุมภายในส่วนโค้งเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา นะครับมันก็จะไม่ยากนะครับมันก็จะไม่ยากแต่ก็ต้อง ทบทวนความรู้เดิมก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามข้อนี้เราได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยครับ ใครที่ตามไม่ทัน ก็กลับไปดูเพิ่มเติมนะครับดูใหม่อีกรอบนึงเพราะว่า ค่อนข้างที่จะยาวในการทำนะครับค่อนข้างที่จะยาวในการทำนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดึงความรู้เดิมนั้นเข้ามาใช้ โอเคครับใครมีข้อสงสัยส่วนไหนคอมเมนต์เข้าใต้คลิปนะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ